เป็นไรวะ
อ่าโอเค พ่อกูเขินละ ยังตำหนิในใจว่าแบบว่าไปเหี้ย
ไม่ไปบอกเมดนะ
โอ้ยนั่งกับพี่หนมหมองเลยอ่ะ
เขา
ก็ป้าบอกแล้วให้
พนักงานออฟฟิศเลย
ไม่เขาบอกว่าพี่หนมหมอง
ไม่
สวัสดีครับเดี๋ยวเราสู่จะ Parkmalody นะครับ
ปั๊บมันถึงในนั้นเต็มไหม
เต็มเห็นหมดแล้วเห็นครบหมดแล้ว
เขาจะพยายามหามุมองศาที่พี่หนมอื่นแล้ว เพื่อให้เขาแบบว่าไม่ดูแย่ไปกว่านี้
ไม่อธิบายกติกานะเพราะว่า
ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละไม่ต้องอธิบายแล้ว
มาเราจะมาเริ่มที่ข้อแรกนะครับ น้องแกมันหิ้วถุง
ไม่ได้นะถือ เหมือนเนี่ย ขึ้นมาเตี้ยตามรถไฟอ่ะ ขึ้นมาตามรถไฟรถไฟที่แบบไปต่างจังหวัดอ่ะ
น้องมาถุงหนึ่ง
ถ้าไข่ปิ้งแท้ไม่ได้ต้องกินกับส้มตำก็อร่อยกินเล่นก็อร่อยไข่แดงมันจะมันปิ้งแท้แล้วเชิญค่ะ
ขอขอจากคนแรก
เฮ้ยดูหมดก่อน
ขอจากคนแรก
มีสี่รอบแม่กูเหมามาเฟียเลยสามรอบ
อาหารกว้าง
ให้เปิดเราพูดอะไร
ไม่ไม่ต้องพูดใครเริ่มก่อนพี่ผมเปิดเอาพี่อะ พี่กันนะ ผมจะเริ่มใบ้นะ เมนูนี้แม่ทำเป็น
อ่า
มันแซ่บอยู่นะ
อ่า
ทำบ่อย
เฮ้ยลองผมอ่ะ
เออ
ๆก็ไม่ทำเป็นก็ทำบ่อยๆ
เฮ้ยแต่ทรงทรงเขาดูมั่นใจนะทรงเขาดูมั่นใจนะอ่ะพ่อ
กูจับไปได้ละ มาเฟียให้มาเฟียกูดูแม่คนเดียว
เราซ้ำคำเดิมละไอ้คลุกคลิกคลุกคลิก
อ่า คลิกคลิก อูมามิ
ถ้าเกิดกินบ่อยๆอ่ะไม่ค่อยดี
อ๋อ มันใส่พริกด้วยนะ
แย่ใครวะ
ต้องจัดจัดถึงจะอร่อย
เออ
เผ็ดด้วยว่าเผ็ด
เฮ้ยเผ็ดพูดแล้ว
พี่ดมไปแล้วเผ็ดกับแซ่บโคราชกันไหม
อ่ะได้ได้ได้ไปไปไป
ได้ ได้จะมีน้ำน้ำนะ
ส่วนประกอบของมันเนี่ยไม่ใช่มะละกออย่างทุกคนคิด
มันมีเม็ดๆด้วย
เป็นไรวะ
ขำอะไรวะ
ต้องกินหลายๆคนถึงจะอร่อย
กินกับข้าวเหนียว
ใส่ปลาก็ได้
ชี้ตัวมาเฟียครับคิดว่าใครมาเฟียชี้นะครับหนึ่งสองสาม ใครพ่อคือเบ๊กหมายถึงใครพ่อพ่อหมายถึงเบ๊กแม่หมายถึงพ่อไอ้เล็กกันหมดแล้วนะอ่าแล้วแบบโลหรือเป๊กใครมาเฟีย
คนที่ทนเจ็บช้ำคือ เรา
เฮ้ย
อร่อยมาก
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ทำอะไรกับแม่เดี๋ยวดูยันเลย
แม่รู้เพราะหนมรู้พูดตอนแรกแล้วว่าเป็นเป็ดใช่ปะ
ใช่
เห็นไหม
ตอนเนี้ยกูจ้องพี่ลง
มือเพราะว่าใครที่มือใหม่อ่ะจะพยายามพูดให้มันใกล้เคียงเพื่อให้คนอื่นรู้ว่า
มาเฟียจะรู้
ใช่
อะไรอะไร
มาเฟียมันจะรู้
แม่คิดว่าอะไรอ่ะแม่คิดว่าอะไร
ย
ไม่ใช่
ตำแต
งมาเฟียมันจะรู้ว่าแบบว่า
เห็นพี่เป๊กบอกมีน้ำ
เออเนี่ยผมคิดว่าเป็นเพราะแม่อ่ะเขาดูมั่นใจเว้ย
ใช่
เขาพัฒนาว่ะทุกคน
เขาพัฒนาว่ะที่กูชี้พ่อเขาอ่ะพ่อเลิกลักอ่ะ
ถ้ากับแม่ได้หนึ่งสองสามสี่
คนอะไรจะถูกสลอกมาเฟียขนาดนั้น
อ่ามาต่อต่อรอบหน้ากูแทงแม่ไว้ก่อนเลย แม่หนึ่งสองสาม
ก็ได้
เออ เดิม
อ่าใบให้ก็คือหมวดสัตว์ตาคุณคนแรก
เขาพูดก่อน
ครับ
มันอยู่ในน้
อ่า
ำให้กว้างเลยนะ
อ่า ถ้าเป็นอีกนะ กูเลิกเล่นละไอเกมเหี้ย ถ้าแม่กูได้มาเฟียนะกูไม่เล่นแม่งแล้ว
ำไม่ได้ตลอดเลยเหรอ
แม่ได้ตลอดแม่ได้แบบ
อ๋อ
มันทำผลล้อหลอก
เฮ้ยเขาหลอกเขาหลอกเขาหลอกเฮ้ยเดาไม่ออกอะเนี่ย
มาแคระ เอาไม่ใช่
ชอบอยู่เดียวเดียว
อันนี้ใบหรือว่าบอกพ่อ
เอามีเกล็ดอ่ะ
คนเดียว
ฮะ อ่า โอเค
มีเกล็ด มีเกล็ดอ่ะเป๊กเป๊กเป๊ก
มี มีครีบมีครีบมีครีบ มีครีบ
ตามผมนะ
ไอ้ทำไมเอมันร้อนวะ
มันไม่ได้มีชื่อเรียกเดียวอ่ะมันมีชื่อหนึ่งด้วย
อ่า
มันมันน่ารัก
อ่า อ่าไม่แม่อะไร
ความรักคือความรัก
ฝ่ายไม่อยากให้คนดูหิวนมครก ไปกินพืช
อ่ะพ่อพ่อพ่อ
พ่อพ่อ
หายใจทั้งเหงือก
แม่ ตัวแม่
อ่ะเป๊ก
ติ๊กกลิ่นสี
อ๋อ
ทำไมวะเป็นติ๊ก
อ๋อก็ได้
เป็นติ๊กสีอ่ะ
พยูน ไม่ได้ฆ่า
เวลาว่ายอ่ะมันไม่ได้ว่ายเหมือนสัตว์น้ำทั่วไป
อ่า
เราไปว่ายอย่างนี้ใช่ไหมเออแต่มันไม่ได้ว่ายอย่างนั้น
มันมีหนวดด้วย
มันอยู่น้ำไม่ลึกอ่ะ
ตอนนี้ยมมองมายาก
มันมีหนวดไง
เอา
ทั้งสองลูกแล้วพูดทั้งสองลูกทั้งสองลูก
คำใบ้ของพี่คือ พ่อกูเขินแล้ว
น่ากลัวมากเลย พ่อใจร้าย
เหี้ยก็ได้อะ
พ่อใจร้ายมาก
คำใบ้คำใบ้ของฟ้า คำใบ้ของฟ้าคือเป็นฉายาแม่เหมือนกันนะ
เออ
อะไรกูใจกู
อ่ะ
ไม่ได้นะ
ไม่ได้หมดอีกเหรอ
หมดแล้ว
เออ สีกันดิ อย่ากล้าสี เอาเอาพ่อถ่ายมาพ่อคิดว่าตัวอะไร
เอาเป็นเราเพียง
อ่ะ
ปลาหมึก
ไม่ใช่
เอามีหนวด
แล้วไม่แล้วผมไม่เก็ตอ่ะ ผมไม่เก็ตได้ไหม
อ๋อน่ารัก
อะไร
ปลาหมึกน่ารัก
เอาไม่เก็ตปุ๊บอะใช่ละ ว่าใช่ละ
ไม่หนูลวกมีหนวดเป็นนวดอย่างนี้พ่อป่วยถึงปลาหมึกหนวดอย่างนี้
อ่ะเอาอีกรอบหนึ่ง
ตอนแรกนึกว่าพ่อคิดว่าเป็น
ได้เลยป่ะ
เอา
อะไรคิดดิ
ตาม
มีหนวดน่ารัก
เออ
ไม่ได้
กินพืช
เออแล้วก็ไม่มีชื่อหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ว่าอย่างนี้ว่าอย่างนี้
เออ
กุ้ง
เออเขามีหนวดสัตว์เลย
แบบ
พยูน
ลืมนึกถึงแม่
เห็นไหม
ใกล้ปากไปแล้ว
ใช่ เริ่มที่แม่นะ
ของแม่เหรอ
ได้ถามเงี้ย
แล้วพี่ก็จะเป็นคนไม่ได้เริ่มเลย
ไม่แกเปล่าชูพ่อเลย
โอเค
เป็น เป็นได้ทุกคน
อย่าบอกนะ
เอาเยอะ
วันนี้
อะไรเนี่ย
กูไม่ใช่ละ
แม่มันก็อยากเป็น
อ๋อ
เฮ้ยแสดงไม่ใช่ละ
เหม็น
เวลาเวลาเราเราเราเข้าไปอ่ะที่นั่นมีมีมีที่ขายหลายที่ด้วยมีปั๊มมีอะไร
สถานที่นั้นกว้าง
ราคา เออเปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะ
มีหลายสี
งานของเขามีตัวเลขอยู่
เขาใส่ชุดยูนิฟอร์มด้วย
ใช้เงิน
โดนโกงอยู่บ่อยๆอยู่
ชอบเซ็กกระจก
ผันผวนไปตามเศรษฐกิจ
ชอบให้เซ็นด้วย
คิดว่าใครเป็นมาเฟียชี้หนึ่ง สองสาม
ไม่รู้อ่ะแม่
ไม่มาถึงใคร
พี่หนม
น้องเป๊กพ่อไปดูเป๊กทำไมคิดเป็นเป๊กอ่ะ
นะมันวนไปวนมา มันจับทางคนอื่นแล้วมันจะ
อ่ะเปิด
เป็นเป๊กแม่เลยเนี่ย
หนึ่ง สองมาเฟีย ไม่มีใครชี้คุณเลย
เอ้า เอาทำไม
ก็มึงตอบละเอียดยิบเลยอีอ่ะ กูรู้แล้วว่าพูดแล้วว่าแม่อยากเป็น
เออ
เออเพราะว่าปาตอบแบบถี่มาก
เออ ป้าแบบว่าแบบ
ก็ตอนแรกแบบเอาแล้วไงกูจะอะไรแล้วป้าแม่บอกว่าแม่อยากเป็นอ๋อเด็กปั๊ม
เออเหรอแม่เป็นเด็กปั๊ม
แม่อยากเป็นเด็กปั๊ม
พอดีมันรู้
ใกล้เกิน
แม่จะไม่รู้เลย
ไม่รู้
พี่หนมไม่รู้
ไม่ได้ชี้ว่าพี่หนงไง
เออแม่ต้องชี้พี่หนมไง
มันมันเหมือน
ผมได้สี่คะแนนเลย
มันเหมือนทุกคนน่าจะรู้แล้วจากคำใบ้ของปาร์คอะ
เออ
แล้วก็ทุกคนน่าจะเป็นรู้อยู่แล้วเลยไม่รู้จะ
อีป้ากับใบอีป้าบอกแม่งพูดแบบแคบจ๋าเลยว่ายังยังตำหนิในใจว่าแบบว่าใบเหี้ย
ไม่แม่คิดอะไรแหมรู้พี่หนมเป็นแต่ช่วยสิ
ใช่ เป็นแน่ ใช่ใช่แบบว่าแหมพอมีหนมเป็นแล้วมึงใบจะแคบเลยดอกทอง
แม่แบบมันพยายามแบบขยายขยาย
ใช่ใช่มันขยายว่าแล้วก็หลุดหลุดคำว่าปั๊มด้วย
ไม่ใหญ่มากเลยอะ
ไม่คุณจะพูดห้องน้ำพูดผิด
เออแบบ
กูโอ้โหอีห่ามึงแคบมากแล้วนะ
แม่บอก แหมพี่หนมถ้าไปช่วยพี่หนมแหมพี่หนมก็นิ่งนะแบบ
เออที่เป็นแม่หัวล้อแล้วก็เราดูดูบนน่าสมเพชเนาะ
โอ้โห
พอเราเป็นอ่ะ
พลาดสองครั้งแล้วพ่อ
ใช่
เออ
ใช่
แพ้เริ่มไม่ใช่เริ่ม
อ่ะแพ้เริ่มแพ้เริ่ม
แพ้เริ่มแล้วหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง อ่า
พอเริ่ม
สามแล้ว
อ่ะ
เออ เป็น
มึงอย่าบอก
เป็นอาชีพของเอ่อ
อาชีพอะไรสิ่งของ
อ้าว
มันได้หมดเพราะมันใกล้เคียง
อ๋อ
ของของหลานของหลานพ่อคนหนึ่ง
อ่า อ่า
เหม็นอีกแล้ว เหม็นอีกแล้ว อ่ะเนี่ยผมผมจะใบ้ให้มาเฟียเฉพาะเลยอะไรหรอ
อะไรเหรอคืออะไรวะ
อะไรหรอ
อะไรหรอแม่
หาซื้อได้
อ่า
อ่าได้ได้ได้มันมีมันมีเชิงมันมีเชิง
เอาแม่ เอาแม่แม่มา
มันมีเชิง
ใช้ได้ทั้งหญิงและชาย
แม่ก็ใช้อยู่
อ่า แม่
นะ ขบวน ผมมีสงสัยสองคนตาไกล
อ่าพี่
อ่า
มันจะชื้นๆนะ
เพิ่มความมั่นใจ
เออ
เอาละเอาละ
โอ้เอาละรู้แล้ว
เอาละสองคนละ
ผู้หญิงต้องมีไว้เลย
เออ
สวยงาม
อ่าโอเค
โอเคโอเคคือรู้แล้ว
อ่าพ่อ
มันเป็นของโกหกอ่ะ
มีปูน
เราทำเองไม่ได้อะ
ราคาไม่แพงมาก
อ่า
แพงนะ
เอาละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสองคนนี่แหละ
กูเดาผิดสามตาละ
เออ
ไม่เคยถูก
อ่ะเร็วคุณคำตอบท้ายแล้วขอชัวร์ๆชัด
ตาย
มีอายุใช้
อ่าโอ เคมาใครเป็นมาเฟีย หนึ่งสองสาม
อะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ ทำไมเหรอ
ๆตาทำไม
มันเห็นอ่ะ แล้วก็ผู้หญิงใช้ อ่ะแม่เชพ่อบอกแม่แม่มี
แม่ก็มีคำตอบคือ
อะไรอ่ะ
ฟันปลอมแม่
มันปลอมเหรอ
ไม่แต่แม่ไม่เนียน
ราคาไม่แพงไงโอ้ราคาไม่แพงว่าแพง
โอ้แต่นะ
แพงแพง
แพง
ไม่แต่แต่แม่พูดว่า
ก็จับได้ต้องแพงอีก
นึกว่าผ้าทำไมอ่ะ
แม่แม่ว่าใครอะไรใครก็ใช้ได้เหรอมันมีชื่อแม่อยู่มันมีชื่อแม่อยู่เนี่ย
เออแม่ใบ้ผิดเออ แม่ใบ้ผิด ฟันปลอมแม่มันคือของแม่เลย
มันคือของแม่เลย
อ๋อ
อ๋อแล้วมึงไม่ใช้แม่มึงล่ะ
อะเออ
โอ้พ่อพ่อ
ไม่ใช้แม่มึงล่ะ
พ่อใกล้สุดแล้วอ่ะ
เออ
เฮ้ยแปลว่าตาท้ายเราทายถูกทุกคน
เออ
โอ้ย
คุณยังมือใหม่นะ
เออ
มือใหม่นะ
ไม่ใช่ผ้าอนามัยเหรอ ไม่ไปบอกเหม็นนะ
อ๋อ
ฟันปลอมไงมันเหม็นฟันปลอมเหม็น
อ่ะไม่พี่หนุ่มไม่เชื่อแม่ทำไม
ต้องต้องใช้เม็ดฟู
ไม่แล้วเธอไม่แมทแต่ว่าผ้าอนามัยกะอะไรหรอ
ก็งงอยู่ว่าอะไรหรอ
ไม่ไม่รู้แลเลยเหรอ
เดี๋ยว
หรอ
อะไรหล่อไงหล่อ
อีกรอบ
หรอ
ไง
ไง
เดี๋ยวอีกรอบมันจะเก่ง
อ๋
เออ
อ่ะหมดแล้วใช่ไหม
อ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอเคทุกคนตอนนี้
ไม่มีใครเป็นซ้ำไหม
ไม่ไม่มีรอบนี้มาเฟียไม่เป็นซ้ำ
ไม่มีตอนนี้
เออเว้ย
รอบแรกใครเป็นแม่
แม่พ่อป้า
แม่เราพ่อ
พ่อเออ
ของโล
เหลือที่พี่เป๊ก
เหลือรอดคนเดียว
ทำไมทำห้ารอบอ่ะยาวไปเหรอ
ไม่ทับรอบเดี๋ยวแม่ก็เป็น ไม่ได้หรอก
เฮ้ยวันนี้แม่เก่งรอบเดียว
โอเค ทุกคนวันนี้ถือว่าเราได้ใช้ skill อย่างเต็มที่มากๆวันนี้ถือว่าแม่เก่งมากที่หลอกพวกเราได้หมดเลยนะครับแม่แบบได้ได้สี่คะแนนจากพวกเรา
เออ ไม่แม่ไม่ได้เก่งแม่แค่มีพี่หนุ่มมาเอ๋อกว่านั่นแหละ แค่นั้นเลยแค่นั้นเลย
อ่ะหากชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง pexguylife แล้วช่อง Parkmalody แล้วก็ช่องขนมรูด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
บาย
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody ช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 